ขี้ดำร้อนไปเอาอาบน้ำแล้วขึ้นบ้านนะร้อน
โอ้ไป
ขึ้นบ้าน
ไปบ้าน
บ้านอยู่นี่
บ้านเลยไปเลยสอง
บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่ขึ้นบ้านตา
เออโอ้คือก้อนตาว่า
ท่านเจ็บขี้เหรอไม่อันหลายรอบจังวันนี้
อาว่า
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน เย็นนี้กินข้าวกับ ไข่ดาว กินข้าวกับไข่ดาว กินกับไข่มั่งนะกินกับผัดผักบอยอ่ะ เมียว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  กระสอบ น่ารักเฉพาะตอนนอน วัยรุ่นกินลังสาด ใส่เสื้อนอนได้แล้ว กินได้แล้วมะ ขำแล้ว นั่นยังลูกนึงกินแล้วมัดอ่ะ นอนขี้นอนเยี่ยวเด็กน้อยเฝ้าทวดบุญ ชอบอย่าไปนอนที่ทวดแล้ว กระสอบ ในหวานทวดแล้ว ทวดชาตะวันทวดเหี่ยวไส้ตะวันกระสอบ มานั่งในตู้ทวดแล้ว นอนแก้ผ้าแล้ว อีกระสอบมันนอนในขนแก้เต้นเนี่ยตัวขี้ได้แล้วละ รับแล้ว กระสอบ นั่งกินข้าวกับเด็ก
เป็นไง
ชอบนั่งบันไดแต่เพราะว่าเดินไปต่อไม่ได้ กระดึบลงมาได้แค่บันได มานั่งชมรถวิ่งอยู่
อยากเอาไว้นี้
น้ำเลย
จะหวังเกลี้ยง
ไม่อาบทีวันนี้
โอ้
อาบน้ำตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บมาอาบ มาฉีดเลย อาบ
ไม่ ไม่เอาโอ้
อาบ อาบ อาบ
ไม่ได้ทุกคืน
อาบได้น้ำมัน มันเหม็น
เอาไป เอาไป
ไอ้ไอ้ยองเหงาโอ้ยหนูมันสีมาน้องโกโก้มารวย กระสอบลูกไอ้มาไอ้แมวตาอย่ารองตา
ไม่ครับ พอกันไปกู ไม่กิน งานว่าบอกแกงส้ม ไม่แกงเปลือก
อะไรแกงส้มยัง
ถึงบอก
กินไหมแกงส้มปลาหมึกยัดไส้อร่อยมาก
ไม่บอกไม่กินนะ
กินไหมกินแพทได้ไหม ร้องทำไม
ไอ้เรื่อง
ไอเรื่องไม่อยู่แล้วอยู่นครสวรรค์ข้างบนสวรรค์โด
ไอ้เรื่องกู ไอ้เรื่องหลายวันแล้ว
ไอเรื่องไม่อยู่แล้ว
เก่า
ไอเรื่องตายแล้ว
ฮะ
ไอเรื่องตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ให้เรามาดู
รู้
เราก็มาลา
มาทุกคน อาบน้ำเลย
แล้วกูไม่ไกลรู้
รู้ งานศพก็ไป ร้องทำไม
ให้เรื่อง
ไอเรื่องตายแล้วแก่แล้วแก่แล้วก็ต้องตาย
ตายถึงเขาอาบฟ้ามาแล้ว
ตายแล้วก็ก็อาบน้ำแหละแล้วก็เผาแล้วก็ไปสวรรค์แหละ
นางงามแมว โอ้ย อีไป เออไอ้ของใครอ่านนอกด้วย
อะไรอ่ะ
ใคร
อะไร นั่งบนบันได
นั้นเจ้าของบ้านเดือมาเรือเกว่า มัน
อะไร
พ่อ
พ่อไหน
พ่อพ่อว่าอย่าลงเงินมากมาก
พ่อว่าอะไรนะ
แกแกว่าแกบอลแล ปาพาไปให้หมอขวด ก็หมอว่า
หมอว่าไงอ่ะ
หมอ หมอว่า ปวดนม ขึ้นนัก
อะไรนะ
เออก็มัน
เจ็บขี้ไหมทำไมเหม็นขี้จัง
ไม่ถูก ถ้ามันไม่ถูกใจ อะไรไม่ใช่
อะไรนะ
ถ้าไม่ถูกใจ อะไรก็ไม่ซื้อ
อะไรไม่เปื่อ อะไรไม่เปื่อ
ถ้ามันไม่ถูกใจ
ใครตกใจอ่ะ
คนที่ผลมันนั่นแหละ เออเออ
ไม่รู้ฟังไม่ใหญ่อยู่เหลืองนี่ ไม่เข้าใจเลย
ไม่บ้านลง ไม่
น้องบุญกับกระสอบ
ไม่ลง หาให้
กระสอบอย่ากัดถวด
สองเดือนนะ ผมหน้านอนไหนถูก เอาเอาขึ้นเอา แข็งแรง ไป ไป พวกนางไม่แข็งแรงเหมือนกับเขา คอย ข้างบ้านมัน
แมงวันหมากว่างนี่
ขาวโพ กากากา กาสามโพ กาองสาม สามหมอน กาโผกาโผโผโผ
ก็ รวย
แต่ว่าแต่ว่าสามวาไง ก็ไป
เย็นนะ แม่ค้าผัดไทย เอาผัดไทยมาให้
ฝือ
ผัดไทยมาให้ ร่อยไหมอ่ะ ร่อยไหม
ไม่ได้กิน
ไม่กินทีปือเต็มปาก หกเหมือนเด็กเลยท่านหกเต็มผ้าถุงแล้วนั่น